นะโมชิตังเม ชิ โอม นะโม พุทธายะ นะโม นะโม
อาจารย์คะ อาจารย์ช่วยหนูด้วยนะคะ หนูอยากให้แฟนหนูกลับมารักมาหลงหนูเหมือนเดิม คือจริงหนูเป็นแค่อินฟูธรรมดาคนหนึ่งค่ะ แต่แฟนหนูอะรวยมาก หนูอยากให้เขารักหนูไม่อยากให้เขาทิ้งหนูไป อาจารย์ช่วยหนูด้วยนะคะ
อีหนู เอาสิ่งนี้เก็บไว้ มันจะทำให้แฟนเองรักหลง งูหัวไม่ขึ้น เก็บไว้ในกระเป๋าตลอด อย่าเอาออกมา มึงจะได้เป็นเมียของกู <laughs>
ทำไมทะเลาะกันแล้วชอบทำให้เป็นห่วงอยู่เรื่อยเลยเนี่ย ตำหนักหมอผีเนี่ยนะ ต้องรีบไปไล่พวกหลอกลวง
อีเป๋อมานี่
ผัวขา
อยู่ที่นี่แน่ๆเลย
เฮ้ย เนี่ยเป็นใครเนี่ยเขาทำพิธีกันอยู่
ผมมาตามแฟนผมกลับบ้านเธอมานี่ มานี่
อีเป๋อ มึงไปคอยตามมันนั่น แล้วพาตัวมาให้กูเดี๋ยวนี้
เธอเป็นอะไรอ่ะ
ทำไมเธอถึงทำตัวเงี้ยเธอรู้ไหมที่นั่นมันอันตรายขนาดไหนอะ
ก็เขาว่าเธอไม่รักอ่ะ ช่วงนี้เขาสิวขึ้นอ่ะ แล้วเธอบอกเขากลิ่นตัวแรงอีก
เธออย่าคิดอย่างนั้นดิเธอเป็นยังไงอะเขาก็รักช่วงนี้เขายุ่งๆอะทำงานเยอะจะพาเธอไปเที่ยวไง
อืม
เอางี้ไม่ต้องมีพิธีไม่มีสารเคมีด้วย
QinglongClinic เหรอ ลองดูก็ได้
มาเธอลองไปปรึกษาหมอดีกว่าหมอจะช่วยได้
อืม อืม อืมเขาอันนี้ก็ได้ชาของเฮา
เลือกดีมากเลยเธอตัวนี้ทำให้ผิวใสด้วยนะเธอดูผิวเขาสิ
อืมเฮ้ยผิวดีมากเลย
อืมเธอได้ผิวใสๆเหมือนเขาไง
อืม อืม โอเค เอาสิ เอาสิ
อ๋อแล้วเขาจองคอหน้าใสไว้ให้เธอด้วยนะ
อื
จะปรับ balance ทำให้เธอผิวพรรณผ่องใส
ม
เธอจะได้ผิวใสออร่าผ่อง
โอ้ อืมอืม
ส่วนของเขาอ่ะเป็นคอร์ออฟฟิศซินโดรมช่วงนี้เขาปวดปวดอ่ะทำงานเยอะไงอืมเดี๋ยวน่าจะมีคนมาเรียก
อืม อืมโอเค อืม โอเค ได้เลย
อืม ขอบคุณครับ
ไม่เอา เหม็น มีหมูมีไก่ไหม
เธอเป็นไรเนี่ยที่นี่ไม่ใช่ตลาดนะ
กูพูดจริง
เออเธอผู้ช่วยมาเรียกแล้วเดี๋ยวเขาไปก่อนนะ
อืม
อะไรวะ
อ้าวคุณไมค์เป็นไงบ้างครับกับคอร์สออฟฟิศซินโดรมของเรารู้สึกสบายตัวขึ้นไหมครับ
ครับผม โอ้ดีมากเลยครับคุณหมอไทยตอนฝังเข็มนี่แบบโดนทุกจุดเลยครับผม
อืม
ยิ่งตอนที่ครอบแก้วนะครับผมพูดเลยผมแทบจะหลับไปเลยครับ
โหชมขนาดนี้หมอก็เขินแย่เลยแต่ว่ารอบหน้าถ้าตารางของเราไม่ตรงกันเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับเพราะว่าหมอของเราที่เนี่ยเก่งทุกคนเลยสามารถดูแลคุณภูไมค์ได้ทั่วถึงแน่นอนครับ
ได้ยินอย่างนั้นผมก็ชื่นใจครับผมแต่หมอไทยนี่ขายเก่งเหมือนกันนะครับผม
อืม อืม
รอบหน้านี่ผมต้องพาแฟนผมมาด้วยแหละแฟนผมเนี่ยเป็นแฟนคลับหมอไทยเลยนะครับ TikTok ทุกคลิปที่หมอไทยลงเนี่ยแฟนผมตามดูตามไลค์ทุกคลิปเลยครับเลย
อืม โหสงสัยรอบหน้าต้องมา cover ด้วยกันละ
อ่าโอ้ถ้ามีโอกาสนะคงเป็นเกียรติมากเลยครับผม
ว่าแต่ช่วงนี้คุณภูไมค์เป็นไงบ้างครับไม่ได้เจอกันนานเลย
ผมมาโอเคครับผมแต่แฟนผมเนี่ยสิครับผมช่วงเนี้ยแปลกๆไปทำอะไรมาก็ไม่รู้ ไอ้มาวันก่อนนะครับผมเห็นไปทำหมอพงหมอผีอะไรก็ไม่รู้ครับผม
อื ม
นี่โชคดีนะครับผมผมเข้าไปขัดได้ระหว่างทางไม่รู้ตอนเนี้ยจะเป็นตายร้ายดียังไงผมก็ไม่รู้
แต่ว่าตอนนี้แฟนน้องอยู่ไหนเหรอครับ
อยู่ตรงนั้นครับหมอไทย
อืม โอเคก็ไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวหมอช่วยดูแลให้นะครับ
อ๋อถ้าหมอไทยพูดอย่างนี้ผมก็อุ่นใจครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับ หนูรู้ไหมว่าสิ่งที่หนูเอามาเนี่ยมันทำให้ร่างกายของหนูอ่อนแอ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเคสนี้ให้หมอช่วยดูแลนะ
ช่วยอะไรเหรอคะหมอ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อืมเอาเป็นว่า หมอรู้นะว่าหนูไปทำอะไรมา
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เฮ้อทำไมเด็กสมัยนี้น่ากลัวกันจัง ผีตัวนั้นถ้าไม่ได้ไปสัมผัสมัน มันก็ไม่มีพลังหรอก อืมไม่มีอะไรหรอกครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวหมอช่วยดูแลให้นะพอดีแฟนหนูเนี่ยเป็นคอร์ส วี ไอ พี กับหมอก็เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนชุดนะครับแล้วเดี๋ยวหมอไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ
ก็ได้ค่ะคุณหมอ เร็วๆหน่อยนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะหมอ แล้วทำไมใส่ชุดคนไข้อ่ะ
ทำไมน้องถึงเอาของแบบนั้นมาไว้ติดตัว ของที่น้องก็รู้ว่าน้องพกอะไรไว้
เออขอโทษค่ะคุณหมอ แต่ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยหนูไว้ หมออย่าบอกแฟนหนูเลยนะคะ หนูกลัวแฟนหนูกลัว
ได้พี่ขอให้ครั้งนี้เป็นบทเรียนที่น้องต้องจำเอาไว้และอย่ากลับไปใช้ของพวกนั้นอีก
เกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมเสียงดังขนาดนั้นนะ
อืมไม่มีอะไรหรอกครับคนไข้แค่กลัวเข็มเฉยๆเดี๋ยวยังไงญาติคนไข้รอข้างนอกก่อนนะไม่ต้องเป็นห่วง
โอเคครับงั้นผมรอข้างนอกนะครับ
ครับ
อืมแล้วคุณหมอทำให้หน้าหนูดีขึ้นได้ไหมคะ
ได้สิเดี๋ยวเคสนี้หมอช่วยดูแลให้นะ
เดี๋ยวผมช่วยอีกแรงนะครับ
โหลุมกันเลยเหรองี้ก็ขอกินขนมเลยดีงั้นถ้าหายแล้วหนูขอกินขนมได้ไหมคะ
อืมอยากให้สามเดือนเนี้ยฮึบหน่อยนะหน้าเราจะได้ใสไวๆดีไหม
อืมก็ได้หนูจะสู้ ไปเราไปกินข้าวกันดีกว่า
ไป
โอ๊ย
อุ้ย
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะไปเธอ
หมอไทยเขาหมอไทย
ครับ
ได้ไหม
จำได้สิสวยขนาดนี้ทำไมจะจำไม่ได้
หมอไทยบอกหนูว่าถ้าหนูใช้ขึ้นจะให้หนูกินขนม
พี่ว่าพี่ไม่ได้พูดนะ
พอเลยเธอเข้าร้านชาไปเลยเด็กดื้อผมขอโทษแทนแฟนผมด้วยนะครับคุณหมอที่เป็นแบบนี้
ครับไม่
อยากกินขนมไม่กินขนมขนมขนม
ไม่เป็นไรเลย เจอเจอประจำแซวกันบ่อยว่าแต่แอบกินกันบ่อยวันเนี้ย
อ่า
ฮะ
เอ๋
หมายถึงกินขนม
อ๋อ
อ๋อโอ้โล่งอกไปขอบคุณค่ะคุณหมองั้นหนูไปกินขนมกันดีกว่าปะ
โอเค
ได้เลยเดี๋ยวเจอกันนะครับ ก็เข้าใจแหละครับว่าคนไข้เป็นคนชอบกินขนมเป็นชีวิตจิตใจแต่ต้องทานปริมาณที่พอดีไม่งั้นสิวขึ้นไม่รู้ด้วยนะยังไงก็เรื่องสวยใสต้องให้ใจหมอไม่ใช่ให้ใจผีเดี๋ยวเจอเรื่องหลอนหมอไม่รู้ด้วยนะ ว่าแต่เสียงอะไรเนี่ยหมอไปก่อนดีกว่า
อะไรวะเนี่ย